มีเงินต้น 10,000 บาทค่ะ ลงทุนยังไงดี ให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าธนาคารถึง 7 เท่านะ วันนี้ค่ะมิวมาเปิดโผหุ้น 3 ตัวนะ ที่ทำกำไรอย่างต่อเนื่องและก็จ่ายปันผลดีมากๆ แถมราคาไม่ถึง 5 บาท ใครสนใจก็ตามมาเลยหุ้นตัวแรกค่ะ เป็นบริษัทผลธัญญานั่นเองทำธุรกิจจำหน่าย ผลิตภัณฑ์อาชีวะอนามัย ซึ่งเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆนะ อัตราปันผลของเขาค่ะ อยู่ที่ปี 63 5.28% 64 7.07% และปี 65 10.74% ค่ะ ราคาในปัจจุบันนะ ราคาอยู่ที่ 2.8 บาทต่อหุ้นค่ะ เราเอาเงิน 10,000 บาทไปลงทุนซื้อหุ้นตัวนี้นะคะ แล้วก็อ้างอิงกับอัตราปันผลเดิมนะ เราจะได้เงินปันผลกลับมาในสิ้นปีค่ะ 714 บาท หุ้นตัวที่ 2 ค่ะ มาจากสถานีเครื่องกลค่ะ ทำธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมที่ใช้ในโรงงานแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะ อัตราปันผลของเขาค่ะ ปี 63 8.21% ปี 64 5.39% และปี 65 7.26%ค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะ 4.56 บาทต่อหุ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเงินไปลงทุนในหุ้นตัวนี้ 10,000 บาทอิงอัตราผลตอบแทนของปีก่อนนะจะได้เงินปันผลกลับมา 746 บาท และหุ้นตัวที่ 3 ค่ะ บริษัท TPI Polene Power หรือว่า TPIPP นะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้า แล้วก็สถานีบริการน้ำมัน อัตราเงินปันผลของเขานะคะ ปี 63 9.35% ปี 64 6.49% และปี 65 7.35% ราคาหุ้นตอนนี้ค่ะ ราคาหุ้นละ 3.36 บาท ถ้าเราเอาเงิน 10,000 บาทไปลงทุนในหุ้นตัวนี้นะคะ ผลตอบแทนที่เราจะรับถ้าอ้างอิงกับตราปันผลปีที่แล้วนะคะ เราจะได้เงินกลับมาอยู่ที่ 714 บาท และนี่คือหุ้น 3 ตัวนะที่หมิวยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเอาเงิน 10,000 บาทไปลงทุนในหุ้นเหล่านี้นะคะ เราจะได้เงินปันผลกลับมาปีละ 700 กว่าบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับธนาคารนะที่ถ้าเราเอาไปฝากประจำ1ปีนะคะ 12 เดือนก็จะได้อย่างมากแค่ 100 หรือ 150 บาทเท่านั้นมีเอาข้อมูลเหล่านี้นะมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้นะ ใครชอบหุ้นตัวอื่นสนใจอะไรก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วถ้าชอบแบบนี้นะ กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดเซฟไว้เผื่อลืมนะ แล้วก็เมนมาคุยกันได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะ